ป้องปายสู่ผู้สู่คน สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าพี่เจริญ แซ่เจ้า สวัสดีจ้าแม่แก้ว สวัสดีนะคะ สวัสดีสู่ผู้สู่คนค่ะ มาบอกฝันดีค่ะ ก่อนจะบอกฝันดีก็มาทักทายพี่ๆ ก่อนนอนเนาะจ้ะ มื้อนี้ฮ้อนคือเก่าจ้ะ นั่งนอกบ้านพี่น้อง เปิดพัดลมกะดังอัดดังอั้นเนาะจ้ะเนาะ สวัสดีจ้ะพี่ลาย สวัสดีจ้า พี่ลายสอง โอ้ย บ่คุ้นปากไหมพี่ลายพะนะ เฮ้ย ขอบคุณจ้า ขอบคุณนะจ้ะเด้อ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดเลิฟ กดไลค์ให้สาวไทยแน่เด้อ กินไม่ได้แต่มันก็ได้กำลังใจเด้อพี่น้องจ้า มื้อนี้ฮ้อน ฮ้อนเอ้าพี่น้อง ก่อนสาวไทยสิอาบน้ำนอน สิเข้าไปอาบน้ำนอน สาวไทยก็เลยว่าสิออกมาทักทายเพื่อนๆ พี่ๆ จัก 10 กว่านาที แม่แก้วก็ทักทายพี่ลายสองนะคะ ทักทายกันไปเด้อตามภาษา สาวไทยก็นั่งนี่ล่ะอยู่ข้างนอกนี่ล่ะ ฮ้อนแหมพี่น้อง โอ้ย ย่างตัวบัดนี้ ย่างต่อจ้ะ ย่างต่อ พี่ลายก็ทักทายแม่แก้วนะจ๊ะเนาะ โอ้ย พี่ลายว่าซั่นว่าบ่คุ้น บ่คุ้นปากพี่น้องเอ้ย เคยเอิ้นตั้งแต่ลุง ลุง ลุง ลุงเนาะ จนว่าปี เป็นปีเนาะ ลุงลาย พากันเอิ้นลุง เอิ้นลุงแหม บ่ชินนะ บ่ทันได้คุ้นปากอยู่ พี่ลายว่าซั่นว่า โอ้ย กระดากปากแฮง มื้อนี้มีความรู้สึกว่าแมวเหมียวมาขี้ใส่ทางนี้อีกแล้ว อันนี้ดอกอะไรเอ่ย ดอกกระดิ่งเหรอ เขาเรียกดอกกระดิ่ง ดอกนาฬิกาพะนะเพิ่นว่า ตื่นมาพ้อ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ใช่ไหมแม่แก้ว ไม่คุ้นปากเนาะ เรียกแต่ลุงลาย ลุงลาย มาเปลี่ยนชื่อเป็นพี่ลายก็เลยมันไม่คุ้นปาก อันนี้ต้นราสเบอร์รี่นะจ๊ะ กำลังเป็นหน่วยค่ะ เป็นหน่วย บ่กำลังละเป็น บัดทีนี้รอให้มันสุกพี่น้องเอ้ย รอให้สุก รอให้สุก ถ้าสุกแล้วนี่กินบ่หวาดบ่ไหว มันเป็นจั่งใดหนอทางย่างหม่องนี่ อือหือ เมียวเมียวเมียวเหงา เมียวเมียวเมียวเหงา แล้วเบิ่งพี่น้องเอ้ย ดอกอันนี้ หมากอันนี้มันคือหมากข้าวเม่าแท้ เห็ดยังไม่ออกติ เห็ดออกแล้วจ้ะ แต่มันดอกน้อยอยู่ ฝนขาดช่วงมา 3 วันแล้ว นี่แหมหมากอันนี้แหมคือหมากข้าวเม่าพี่น้อง ถ้ากินได้นี่บ่เหลือ อันย้านความที่ว่าเจ้าของย้านแมงบ้ง อันบ่กล้าเข้ามาอันนี่ บัดทีนี้บ่ได้มา อันเขาเอิ้นหยัง บ่ได้มาตัดหญ้า อันสามีก็บ่มาตัดจักเทื่อ สามีก็บ่มาตัดจักเทื่อ เพิ่นก็เลยแบบว่าเป็นดงหญ้าขึ้น ดอกอันนี้หลายหลาย ถ้าว่าเป็นขึ้นร้านอัน เขาเอิ้นอิหยัง อันร้านดอกไม้นี่แพงขนาดเด้นี่ บ่รู้ดอกว่าเพิ่นเอิ้นดอกอิหยัง แต่ว่าถ้าขึ้นห้างแล้วมีราคามาก ขอเวลาไม่มากไม่มายพี่น้องจ๋า ขอเวลา 15 นาที เห็ดนะจ้า ยัง ยังจ้า สวัสดีจ้า คุณพี่สุ สวัสดีจ้า มาย่างเลาะพี่สุ ฮ้อนหลาย ฮ้อนโพดโพบักแตงโมเหิม ฮ้อนกระดอกกระแด่แหม ฮ้อนบ่มีทีบสิไว้ ก็เลยบ่ทันได้อาบน้ำ เลยมาย่างตากลมข้างนอกจักหน่อย ไปเลาะหาเบิ่งเห็ดมามื้อนี้ อันฮ้อนเหี่ยแตกเหี่ยแตน อันนี้พี่น้องเอ้ย สิเอาอันนี้ให้เบิ่ง อันหมากอันเขาเอิ้นหยังเกาะ หมากสตรอเบอรี่ป่าค่ะ สวีเดนเพิ่นเอิ้น โอ้ย ยุง อันอิหยังเนาะ สมูตรอนบ่ สมูตรอน